ค่ะแหม รู้สึกภูมิใจเหลือเกินรู้สึกเป็นเป็นเป็นไข่แดงอยู่ใบเดียว
ภูมิใจเรื่องอะไรครับ
อุ้ยตายพี่ตั๊กเขาอยู่กับพวกเราเนี่ยแกสวยเยอะเลยนะ
ไหน
อยู่กับคนอื่นก็สวย
หรอพี่
แหมเออหัวเราะนะ
มีแต่คุณหนูน่ะชอบไปอำพี่ตั๊กว่าอายุมากบ้างอะไรมั่ง
เดี๋ยวจะเล่าจะจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเรื่องอย่าตัดนะอย่าตัด
อ่ะฮะ
อ่า
นะเฮ้อ
อ่ะ
อ้าว
เล่าเลยอ่ะพี่เล่าเลย
วันก่อนไปเมืองนอกเนี่ยที่เพิ่งกลับมาเนี่ยแค้นใจมากต้องรีบวิ่งไปส่องกระจกเลยเชื่อป่ะ
เรื่องอะไร
ทำไมอ่ะพี่
เหรอทำไม
ไปกับรุ่นน้องคนหนึ่ง
หรอ
ฝรั่งถามว่าเราเนี่ยเป็นแม่เขาเหรอ
โอ้โห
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 แต่รุ่นน้องเขาอ่อนกว่าเจ็ดแปดปีนะ
ดูซิมาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพวกเรา
เออ
โอ้แย่ไม่เอาแล้วทีหลังไม่เอาแล้ว
เออ
ไม่เอาแล้วนะพี่เนาะ
เออไม่เอาแล้วแก่มากเลย
แล้ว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 เจ๊ไปดูดูในกระจกแล้วเป็นไง
หันไปดูกระจก
แหมไปว่าแม่ได้ไงต้องยาย
ใช่
เออ
อ้าวมาวางระเบิดดีกว่าเดี๋ยวพูดกันมากแล้วยิ่งแก่มากขึ้นไปอีก
เอา ใช่ เข้าสู่ช่วงวางระเบิด
วางระเบิด
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เสียวสุด
ที่เอาไปเลือกพี่เด๋อ
พี่เด๋อต้องเลือกสีป้าย
จะต้องเลือกสี่ป้ายนี้เลือกให้ใครเครื่องสำอางอารอนให้ใคร
สีป้ายเนี้ย
อารอน
โอ้ย
ก็ไอ้มั่มนี่ไง
อารอนให้ใคร
อ่าคุณหม่ำไปประจำที่
ให้คุณหม่ำเครื่องสำอางอารอนยืนเฝ้าไว้
เฟรสลูกอมกลิ่นบาเลมินให้ใคร
เฟรสให้ใครดีพี่
ใครอยู่ใกล้อ่ะอ้าว
อ้าวคุณเท่ง
ไอ้ตู้
คุณเท่งไปยืนประจำที่
เท่ง
เรียกไอ้ตู้ก็ไม่ยอมด้วย
ไม่ได้ต้องเท่งพี่
ต่อไปพื้นฟูรถกระบะแอโรไลเนอร์ให้ใคร
เท่งสัตตัง ให้ใครครับให้ตัวเองก็ได้หรือให้ใครก็ได้
เหลือสอง
ให้ใครครับ
พี่หนู
ให้คุณหนู
ให้หนูผู้ชายหุ่นแบบนี้ต้องคู่กับลี่
อ่าเพราะฉะนั้นยีนส์ลี
เฮ้ย ผมเลือกที่ไหนเรา
ฮะ
ยีนส์ลีต้องเป็นของพี่เด๋อ
เป็นของพี่
แล้วถ้าผมไม่เอาอ่ะ
ฮะ
ไม่ได้ไม่มีแล้วต้องเอายังไงก็ต้อง
ไม่ได้ไม่เอาไม่ได้
ไม่เอาไม่เอา
เอา
พี่ต้อง
ก็ได้ไม่เอาก็ต้องเลิกกับไอ้ปูไป
เออ
เอา
เอา
นี่เป็นของหนู
เป็นของคุณหนู
เฟรสเป็นของคุณเท่ง
เบรด
อารอนเป็นของคุณหม่ำและตอนนี้อ้าว
อารอนเป็นของคุณหม่ำ
น้องๆบอกหน่อยที่เราจะเปิดป้ายไหนก่อนดีเออป้ายไหนก่อนดี
เปิดไฟก่อนดีครับ อ่าโอเค
อ้าวคุณหนูก่อน
พี่เถอะหนูขอเปิดเองในฐานะที่อยากเขียวเดี๋ยวนะพี่นะอ่า
<laughs> อ้าวมาลุ้นกัน อ้าวค่อยๆนะ
ค่อยๆนะพร้อมยัง
หนึ่ง
โอเค
โอ้
มา อุ้ย นี่พี่พอเปิดมาปุ๊กแรกแน่นอก
อ่ะ
พอชักออกไปเบาหวิว
อ้าว
อ่า
โอ้โหมีแค่สองเองเหรอเนี่ย
คุณแม่ครับหนูได้สอง
มีแค่สองเองโถ
อ่าต่อไปใครดี
น้อยไปหน่อย
อะไรนะ
ได้สองนี่หมายความว่าไงอ่ะ
เนี่ย
สองลูก
สองลูก
สองลูกเอาอะไรต่อ
ใครก่อนครับพี่เด๋อ
อ้าวคุณเด๋อก่อน
อ่ามา
ยินสลีจากคุณเด๋อ
รีอาจารย์มางี้อ่าพี่
เอามาลุ้น
ทำไม ได้บ้างได้น้อย
อาจารย์อาจารย์นี่
ได้มากก็ก็ก็เสี่ยงมาก
อาจารย์มางี้สิอาจารย์มาถืองี้สิอ้อมอ้อม
ไม่เคยเห็นอยากจะดูข้างหน้า
ก็อ้อมอ้อมมาเนี่ย
เฮ้ยมาหนึ่ง
พร้อมยังเอานะ
โอ้ สามลูกเอง
สาม สาม
สามลูกเอง
นี่สามเป็นห้า
ไปไหน
คิดหนัก คิดหนัก
นี่ มาคุณมาม
อารอนของคุณหม่อม
นะพร้อมยัง
หนึ่ง
เออ
ปั๊บ
ไม่มี
สองสอง
โอ้
สิบเอ็ด
โอ้
อ้าว
อันนี้ก็
น่าจะลูกเดียว
ลูกเดียว
ลูกเดียว
เปิดเลยปุ๊บเลย
ลูกเดียวไม่ต้องเปิดก็ได้ไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่
เนาะพี่เนาะทักพูดไปเลยอ่าเปิดให้มาดูหน่อยเอ
ลูกเดียว
<laughs> ลูกเดียวเท่านั้น
โอ้ย
เราไม่มีไม่มีปัญหาอยู่แล้วเรามาทำงานเราไม่ได้มานั่น
แหม เอามาสรุปกันก่อนมาสรุป
นี่เดี๋ยว
นี่เอาเอาเอามาใส่ที่แบบนางงามเป็นสายสะพาย
พี่เด้อ
เอาเรามาสรุปกันก่อนนะคะ
อ่า
สวยสวยสวย
วันนี้ คุณหม่ำโดนสิบเอ็ดลูกคุณเท่งโดนหนึ่งคุณหนูเดินสองคุณเด๋อเดินคุณเด๋อคุณเด๋อโดนสามและคุณตั๊กโดนหนึ่ง
ครับ โดนสอง โดนสาม ได้ดูซิกลับจากอเมริกาคุณเด๋อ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  อะไร